สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมเฮงครับ เฮงบอลเต็ง Channel ครับคนเดิมครับ มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆ สั้นๆ กระชับครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ครับ วิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลลงเตะอยู่มากมายหลากหลายลีกนะครับ แต่เฮงคัด สี่ คู่ครับจาก สี่ ลีกมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่าง บีเลเฟลด์ครับพบกับเอาก์สบวร์กครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคิกออฟเวลาตีสองสามสิบนาทีครับ คู่ถัดมาครับคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานครับพบกับซาแลร์นิตาน่าครับคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ คู่นี้เป็นศึกซีเรียอาอิตาลีครับ ขยับมาคู่ที่สามครับในลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่ระหว่างลอริยองครับ พบกับโอลิมปิกลียงคิกออฟเวลาตีสามตรงครับและคู่สุดท้ายครับคู่ วี ไอ พี ของเฮงเองครับคู่ ระหว่างอาราเบสครับพบกับเซบียาในศึกลาลิกาสเปนคิกออฟเวลาตีสามตรงเช่นเดียวกันครับสำหรับ คู่ทีเด็ดทรรศนะ วี ไอ พี ครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านใดต้องการทราบทรรศนะคู่นี้ก็แอดไลน์ไปหาเฮงได้เลยครับที่ แอส ไอ เฮงเจ็ดแปดเก้าครับรับทีเด็ดได้ทุกวันกับเฮงบอลเต็งครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้ครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่าง อาร์เมเนียเบเลฟิลครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเอาก์สบวร์กครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสามสิบนาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นต่ออยู่ปอปอครับมาดูในส่วนของตารางคะแนนครับตอนนี้เจ้าถิ่นอยู่อันดับสิบสี่ของตารางครับ โดยรวมแล้วครับพวกเขาเล่นมา ยี่สิบสี่ นัดชนะ ห้า ครับเสมอ สิบ แพ้ เก้า ได้ ยี่สิบสอง ประตูเสีย สามสิบสอง ประตูครับอัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเอาก์สบวร์กครับตอนนี้อยู่อันดับ สิบห้า ของตารางครับคืออยู่ใกล้เคียงกันเลยครับโดยรวมแล้ว ยี่สิบสี่ นัดครับชนะ ห้า เสมอ แปด แพ้ สิบเอ็ด ครับได้ ยี่สิบหก ประตูเสียถึง สี่สิบเอ็ด ประตูอัตราชนะเท่ากันครับอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ คู่นี้ครับทางฝั่งเจ้าถิ่นไม่สามารถเอาชนะเอาก์สบวร์กได้เลยครับใน ห้า นัดหลังสุดเสมอกันไป สอง ครั้งแล้วก็แพ้ต่อเอาก์สบวร์กไป สาม ครั้งครับ ผลงานการแข่งขัน ห้า นัดล่าสุดของเจ้าถิ่นอาร์เมเนียเบเลเฟลครับ ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับก็ถือว่า ฟอร์มดูดูดีกว่าครับดูดีกว่าผู้มาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างเอาก์สบวร์กครับ ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับเสมอ สอง แพ้ สอง ครับก็ ดูแย่ครับ เปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดครับเจ้าถิ่นอาร์เมเนียเบเลฟิลครับได้ สี่ เสีย หก ผลต่างประตูลบสองครับส่วนเอาก์สบวร์กครับได้ เก้า ประตูเสีย เก้า ประตูผลต่างประตู ศูนย์ครับ เปรียบเทียบราคาเอเชียนแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคาเปิดมาปอๆไหลลงมาเสมอแบบนี้ เจ้าถิ่นอาร์เมเนเบลฟิลครับกินราคาไปสองนัดเจ้าสองแล้วก็เสียหนึ่งครับ เช่นเดียวกับเอาก์สบวร์กผู้มาเยือนครับกินราคาสองเจ้าสองเสียหนึ่งเช่นเดียวกันครับสำหรับคู่นี้ครับเฮงมองว่าเป็นบอลสามหน้าครับออกฝั่งไหนก็ได้ครับแต่เฮงมองว่าฝั่งเจ้าถิ่นครับดูดีกว่าครับเพราะว่าได้เปรียบจากการเล่นในรังของตัวเองด้วยราคาเปิดมาเสมอแบบนี้อยู่ฝั่งไหนก็ได้แต่เฮงเลือกไปที่ฝั่งเจ้าถิ่นครับคู่นี้เฮงวิเคราะห์ไปที่อาร์เมเนียเบลฟิลเจ้าถิ่นครับผม วิเคราะห์บอลคู่ที่สองของเฮงวันนี้ครับในศึกซีเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่าครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานต่ออยู่สองลูกควบครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับตอนนี้อินเตอร์มิลานอยู่อันดับสามของตารางครับโดยรวมของพวกเขายี่สิบหกนัดครับชนะไปถึงสิบหกนัดเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้แค่สามนัดเท่านั้นครับได้ห้าสิบห้าประตูเสียยี่สิบสองประตูครับอัตราชนะของพวกเขาอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนครับอย่างซาแลร์นิตาน่าบ๊วยของตารางครับยี่สิบหกนัดครับชนะได้แค่สามนัดเท่านั้นเสมอหกแล้วก็แพ้ไปถึงสิบเจ็ดประตูเลยทีเดียวครับ เอ่อแพ้ไปถึงสิบเจ็ดนัดครับแล้วก็ได้สิบได้ยี่สิบประตูเสียถึงห้าสิบเก้าประตูครับอัตราชนะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับถือว่าน้อยมากๆสำหรับคู่นี้ครับเคยพบกันมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับก็เป็นทางฝั่งอินเตอร์มิลานครับถล่มซาแลร์นิตาน่าไปถึงห้าประตูต่อศูนย์ครับ มาดูในส่วนของผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นครับห้านัดหลังสุด ของเจ้าถิ่นดูย่ำแย่ครับไม่ชนะใครเลยครับเสมอไปถึงสามครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งครับ นัดที่แพ้ก็คือแพ้ต่อลิเวอร์พูลครับแล้วก็ซันซาโลครับเล่นในรังของตัวเองด้วย สำหรับผู้มาเยือนอย่างซาแลร์นิตาน่าครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาก็ดูย่ำแย่เช่นเดียวกันกับเจ้าถิ่นครับ ไม่ชนะใครเลยครับเสมอสี่แล้วก็แพ้หนึ่งครับเปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นอินเตอร์มิลานได้หนึ่งประตูเท่านั้นเสียไปถึงห้าประตูผลต่างประตูอยู่ที่ลบสี่ครับส่วน ซาแลร์นิตาน่าครับดีกว่าหน่อยครับได้เจ็ดประตูเสียสิบประตูผลต่างประตูอยู่ที่ลบสามครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปเปิดมาสองลูกควบแบบนี้ทางฝั่งอินเตอร์มิลานมีราคานี้มาครับแต่ฝั่งซาแลร์นิตาน่าไม่เคยมีราคานี้มาเลย สำหรับอินเตอร์มิลานครับ ราคานี้พวกเขากินราคาแค่หนึ่งนัดเท่านั้นแล้วก็เสียไปถึงสี่นัดเลยทีเดียวครับ สำหรับคู่นี้ครับเฮงมองว่าครับ อินเตอร์มิลานครับพวกเขาต้องการขย้ำซาแลร์นิตาน่าเหมือนครั้งก่อนที่ไปเยือนซาแลร์นิตาน่าแน่นอนครับ สามลูกมีแน่นอนครับคู่ที่สองวันนี้เฮงวิเคราะห์ไปที่อินเตอร์มิลาน วิเคราะห์บอลคู่ที่สามของเฮงวันนี้ครับในลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่ระหว่างลอริยองครับพบกับโอลิมปิกลียงครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ทางฝั่งโอลิมปิกลียงต่ออยู่ครึ่งลูกไหลไปครึ่งควบลูกครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามตรงครับมาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยครับตอนนี้เจ้าถิ่นลอริยองครับโดยรวมของเขายี่สิบหกนัดชนะห้าเสมอเก้าแพ้สิบสองได้ยี่สิบเอ็ดประตูเสียสามสิบเก้าประตูเลยทีเดียวครับอัตราชนะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างโอลิมปิกลียงครับตอนนี้อยู่อันดับ สิบ ของตารางครับโดยรวมของพวกเขา ยี่สิบหก นัดครับชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด ได้ สามสิบสี่ ประตูเสีย สามสิบสอง ประตูอัตราชนะอยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับมาดูในส่วนของผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดครับก็เป็นทางฝั่งลอริยองครับชนะลียงไป สอง นัดเสมอ สอง นัดแล้วก็แพ้ต่อลียงแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นครับก็ถือว่าฟอร์มก็ดูไม่แย่ครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับทั้งฝั่งผู้มาเยือนอย่างโอลิมปิกลียงก็เช่นเดียวกันครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับคู่นี้เปรียบเทียบผลบอล ห้า นัดหลังสุดครับเท่ากันเลยครับได้ ห้า เสีย ห้า ผลต่างประตูอยู่ที่ ศูนย์ ครับมาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้ลอริยองกินราคาไป สอง นัดแล้วก็เจ๊ง สาม นัดส่วนโอลิมปิกลียงครับกลับกันครับกินราคา สาม นัดแล้วก็เจ๊ง สอง นัดครับสำหรับคู่นี้ครับเฮงมองว่าลียงครับพวกเขามีดีพอที่จะบุกมาเฉือนเอาชนะลอริยองไปได้ครับคู่ที่ สาม ของเฮงวันนี้เฮงเลยเลือกไปที่โอลิมปิกลียงวิเคราะห์บอลคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายของเฮงวันนี้ครับในศึกลาลีกาสเปนครับคู่ระหว่างอาราเบสครับพบกับเซบีย่าครับคิกออฟเวลาตีสามตรงแฮนดิแคปเปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซบีย่าต่ออยู่ครึ่งลูกครับในส่วนของคู่นี้ครับเป็นคู่ทรรศนะ วี ไอ พี ตัวทีเด็ดของเฮงเองครับสำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนท่านใดต้องการทราบถึงทรรศนะคู่นี้ครับว่าเฮงเลือกอาราเบสหรือว่าเซบีย่าครับว่าเอ็นเอียงไปทางฝั่งไหนเซบีย่าอยู่อันดับสองอาราเบสอยู่อันดับสิบเก้าราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้เฮงจะเลือกไปทิศทางไหนก็สามารถแอดไลน์เข้ามาเฮงได้เลยครับที่ เอส ไอ เฮงเจ็ดแปดเก้า ครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับสรุปทรรศนะของเฮงวันนี้ครับประจำวันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับคู่แรกครับคู่ระหว่างอาราเบสเบลูฟิลครับพบกับเอาก์สบวร์กครับเฮงเลือกไปที่เจ้าถิ่นครับคาดว่าน่าจะเอาชนะเอาก์สบวร์กไปได้ครับคู่ที่สองครับคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานครับพบกับซาแลร์นิตาน่าครับเฮงเลือกไปที่อินเตอร์มิลานครับคาดว่าน่าจะถล่มซาแลร์นิตาน่าเหมือนนัดแรกที่เจอกันได้ครับคู่ที่สามครับคู่ระหว่างลอริยองพบกับลียงครับเฮงเลือกไปที่ผู้มาเยือนอย่างลียงครับคาดว่าน่าจะเฉือนเอาชนะลอริยองไปได้ครับและคู่สุดท้ายครับคู่ วี พี อาราเบสกับเซเบียอยากทราบทรรศนะคู่นี้ก็สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ไปรับทีเด็ดได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่วันเสาร์วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ